ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เราออกมาจากถ่าย ถ่ายบรรยากาศในคาสิโนนะคะกบก็จะมาทานมื้อเที่ยงนะคะเพื่อนๆที่ร้านเม็กซิกันนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของกบนะคะที่จะเข้าร้าน Mexican food นะคะ ก็จะอยู่ซ้ายมือของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเนาะ นี่ค่ะร้านนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นครั้งแรกของกบแล้วก็สามีนะคะแล้วเราก็อย่างที่เคยแบบหลายๆครั้งนะถ้ากบกับสามีเปลี่ยนบรรยากาศในการทานร้านอาหารใหม่ๆแบบนี้นะคะกบกับสามีก็จะเช็คเมนูก่อนนะว่าพวกเรากินอะไรได้บ้างนะ ก่อนที่พวกเราจะเข้ามากินอาหาร ในที่ที่เราไม่เคยมากินนะคะกบกับกบกับสามีก็จะเช็คเมนูก่อนแล้วก็ว่าเราจะกินอาหารแบบไหนนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนเนาะ นี่ร้านนี้นะคะ สามีบอกว่าที่รักเธออย่าบอกให้ฉันพูดชื่อร้านนะเพราะว่าฉันพูดชื่อร้านคงพูดไม่เป็นนะ <laughs> นี่หน้าร้านของเขานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกของเราสองคนนะ
Amigo? What? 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 Oh, okay, okay.
นี่นะคะก็จะเป็นเมนูอาหารของเขา แต่กบกับสามีก็จะมีเมนูของเรามาแล้วนะกบจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
Thank you.
นี่เขาจะมี thank you นี่เขาจะมีแบบนี้มาให้เรานะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกอะไรเอ่ยเขาเรียก appetizer appetizer ใช่ไหมที่รักอันก็จะเป็น ชิปนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่รักซอสอะไรรู้ไหม
ซอสซ่ามั้งแต่มีอะไรข้างในไม่รู้หรอก
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นถั่ว
อันนี้ถั่วแน่นอน
มีกบก็สั่งสไปรท์นะคะเหมือนเดิมของเขานะคะ นี่ค่ะคือเครื่องดื่มของกบนะคะเป็นมะม่วงมาการิต้านะคะเพื่อนๆจ๋าเขาจะมีอันเนี้ย พริก น่าจะเป็นพริกนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะมีมะนาว ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวกบจะดื่มนะ อืม สุดยอดแล้วอยากอยากชิมตรงเนี้ยลองแตะดู มันเค็มๆเผ็ดเผ็ด เพราะมันเป็นพริกไงเพื่อนๆเห็นไหม เอองงไหมที่รักคล้ายๆแบบว่า อาชิมชิมอีกรอบนึง เปรี้ยวเค็ม แล้วก็เผ็ดเหมือนอะไรรู้ไหม ไปเอามะม่วงมาจิ้มอ่ะพริกเกลือเลยอ่ะที่รักเหมือนพริกเกลือเลยนะคะเนี่ย โอเค อืม เหมือนพริกเกลือเลยเอามะม่วงมาจิ้มอร่อยเลยเนี่ย <laughs> ไอ้ที่รัก เหมือนอะไรเหมือนพริกพริกเกลือมะม่วงไหม <laughs> เนาะ เหมือนกับพริกเกลือมะม่วงผมให้สามีกับ เอาแต่อีกครั้งหนึ่งดิ สุดยอด <laughs> จิ้มอันอันนี้นะ ขอชิมอันนี้หน่อย นี่ของสามีนะคะ Thank you นี่ของกบ
ได้ได้
Thank you so much
นี่
อืม
แป้งไอไอ
อ๋อเฮีย เดี๋ยว อ่ะขอชิมขอชิมอันนี้นะคะ ไอซอสเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าควันขึ้นมาเลย เฮ้ย อันนี้อร่อยมาก
ตัวแล้ว
ถั่วอร่อยมากตอนแรกตอนแรกคิดว่าไม่อร่อย ถั่วอร่อยมากที่รัก เฮ้ยถั่วอร่อยมาก ถั่วอร่อยมากเพื่อนๆเฮ้ยกบชอบอ่ะ อร่อย โอ้ยแม่จ๋า
สวยจริง
อืม
แป้ง
อาหารสามีนะคะเป็นอะไรที่เรา
ที่กินไก่ลูกลูกจำลูกที่ไม่รู้
ไม่รู้พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เขาจะมีอันนี้มาให้เราด้วยนะ เขาจะมีข้าวนะคะ ก็จะมีข้าวของเขานะคะอันนี้คืออะไรที่เรารู้ไหมถั่วไหม ร้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะมีครีม คิดว่าเนาะ
อ๋ออือ
ใช่ไหม
มันใจ
โอเคอันนี้ของกบนะคะ อันนี้หกถั่วหกเสร็จไปหกไปในจาน อันนี้คือของกบนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นแผ่นแป้งนะที่มันกรอบๆนะคะ ข้างบนก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะตรงนี้อะโวคาโด แล้วก็จะมีกุ้งเนาะ กุ้งนะคะก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อะไรอะแผ่น แผ่นแป้ง แผ่นแป้งเหมือนแผ่นแป้งนานะคะ นุ่มๆนะคะ soft นะคะ ใส่สำหรับอะไรกินอะไร ของหนูหรือของใคร ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของเราเนาะ
ไก่สองไหม
โอเค ผมก็จะลองกินของสามีนะ เป็นไก่นะคะ ก็ไก่ธรรมดาที่เราระวังร้อนนะกระทะมันกระทะร้อนนะคะ ฮะ อันนี้คือข้าวของเขา
This what what you eat with? You eat with everything?
Oh yeah, with the you put this together with beans or guacamole and sour cream.
Put this on there. Uh, put this inside thing.
อ๋อ
Yeah, like a little taco or burrito.
คล้ายๆว่า ใส่ทุกอย่างอ๋อ
Oh, okay, okay.
โอเค thank you พอดีถามพนักงานนะคะ เขาบอกให้เอาแป้งอันนี้นะคะ เพื่อนๆ แป้งที่เขาได้มาให้มานะคะ ห่อทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนเหมือนกับอ่าทาโก้แหละ ห่อห่อห่อทุกอย่างเลยห่ออันนี้นะคะ ห่อทุกอย่างนะคะ แล้วก็ห่อแล้วก็กินนะคะ เพื่อนๆจ๋าเออก็เป็นความรู้ใหม่ที่รักจะลองไหม กำลังจะชิมข้าวเข้ามาพอดีนะขอชิมข้าวหน่อย ชิมอีกรอบนึง ข้าวเขาเหมือนกับ ผัดกับอะไรสักอย่างเครื่องเทศเขาอะ เนาะ ส่วนซุปอันนี้ของเขาที่อยู่ในจานของที่รักก็จะเป็นอันเหมือนเดิมกับอันนี้ เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ก็เป็น
ลองกันไหม
เนาะขอกินนะอะโวคาโด อันนี้อะโวคาโดนะคะ ที่อยู่ในจานสามีนะ ก็ ก็โอเค นี่มาดูของกบ นี่จานของกบนะคะ นี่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 นะคะ มามาดูกันว่าเขาจะกินยังไงเนี่ย เขาให้ซอสทาโก้มา ใช่ไหม
หาซอสไหม เห็นหาซอสไหม
ไม่รู้อ่ะ
ข้าวหาซอส
นี่
ไม่ใช่
เป็นซอสแบบนี้มานะคะ ให้เราใส่แต่กบไม่ใส่หรอก โอเค ก็จะกินกันเลยนะ เขาให้กินแบบนี้เลยใช่ไหม กินแบบนี้เลยใช่ไหม
อ๋อ
แป้งเขามีความมันๆ เหมือนแป้งทอดนะคะ ส่วนตัวกุ้ง ก็เหมือนกับเอากุ้งมายำนะคะ เหมือนกับเอากุ้งมายำใส่หอมแดง เอ่อ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นแตงนะคะ อร่อย อร่อย แต่ก็ยังถูกใจเนี่ยอยู่ พอแล้วทีแล้ว
มาชอบดื่มเหล้าล่ะ
เออ ทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
Where you,
ที่รักที่รักคิดยังไงกับการดื่มเหล้าของหนูอะ
where you come from?
ไม่บอก ไม่ ที่รักคิดยังไงกับการดื่มเหล้าของหนูอะ
คนชอบดื่มก็ดื่มคนชอบชอบชอบอย่างอื่นก็อย่างอื่นเนาะ
อืม ใช่ โอเค อันนี้ของกบนะคะ หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์สำหรับเราสองคนนะคะเพื่อนๆจ๋า
ไม่ไหวละ
พอแล้วเหรอ ที่รัก
Alright, what's this thing?
โนป้อน โอเคอะ เออเหมือนยำก็หนูบอกแล้วไงมันเหมือนยำ เขาเอาทุกอย่างมามารวมกันอะมายำคล้ายๆแล้วก็ใส่มะนาวนิดหน่อย นะ
กบถามกบถามสามีว่าข้างบนมีใครอยู่ไหมที่รักทำไมไฟเปิด ที่รักมันไม่ใช่ไฟเขาทำหน้าต่างปลอมแล้วข้างนอกก็คือแสงแดด <laughs> โอ้ยนอกบเอ้ย เหรอ กิน กินไม่ถึงครึ่งแก้วกินไม่ถึงครึ่งแก้วเบอร์แล้วใช่ไหม
นี่ค่ะคือบิลนะคะ thank you นี่คือบิลนะคะ ที่เรา กบคิดว่าของกบเก้าเหรียญนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวกบจะไปอ่านนะว่าเท่าไหร่ทั้งหมดสี่สิบสามเหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเราจะให้ทิปสิบห้าเหรียญก็หกเหรียญถ้าทิปสิบแปดเหรียญก็เจ็ด ทิปยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์พูดผิดนะคะสิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบแปดเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาก็จะบอกให้เราเลย อันนี้ก็คือ ที่เราจะต้องจ่ายนะคะสี่สิบสามเหรียญนะคะ โอ้ยมีอะไรด้วยมีสัตว์ สวยดีเดี๋ยวดูตรงนี้ดิ อ๋อ ขอดู เจ้าแม่ อันนี้ไม่ใช่หรอที่รัก
น่าจะเป็นของ birthday มั้งคะ